สวัสดีค่ะ มาล้างแล้วเรียบร้อยละสำหรับคลิปนี้สิมาย่างเห็ดไข่ค่ะพี่น้องย่างจ้ำน้ำปลากินซื่อๆนี่แหล้ว <laughs> ตาด้วย มาเด้อ มาเด้อมากินย่างเห็ด นี่ ลูกว่าอยากกินย่างแต่ดุนละบ่ได้กินจักเทื่อ โอ้เขาย่างจะไดย่างจังสี่ก่อนเนาะอืม โอ้ลืมไปเออเออโอ้ยห่อนตัวนี้ลืมเอาที่ขีบมา เออนี่โอ้จะแม่น คือเทื่อพี่แต่เขาย่างให้กิน อืม ดู เต้านี่บ่ได้ใส่มาดนล่ะ อืมมื้อนี้เต้า เต้าออกงาน อืม อืม นี่ฮ่าฮ่า อืม อืมผู้ใดขี่รถผ่านทางไปมาไปมาก็ถือกินติเนาะ เอ้ยผู้ใดย่างเห็ดโพนเพิ่นว่า อยู่บ้านเอิ้นเห็ดโพน หอมแท้น้อ หอมแล้วหอมแล้ว น้ำย่อย น้ำหอม ย่างกินเล่นอีหลีเด้นี่ค่ะพี่น้อง บ่ได้รอตัว จังค่อยเวลากินข้าวก็กินข้าวนำก้น เอ้ยอีพ่อ แม่ข่อยหอมเด้ ย่างไปเรื่อยๆ เหลืองเหลืองเหลืองหอมหอมอาจารย์มาลูก มาซีมบัดนี้ หืม มา กลายว่าเอาดอกตูมมาหลายๆโอ้โห
บ่บ่โดดเดียวอะ
บ่แม่สิกินน้ำนี่แหล้วเอาออกมันฮ้อนแขว เออนั่น อืม มา ก็สิจงไว้อยู่ดอกห่างๆอะไรสิปนใส่อีโปม นี่ มาซีมอ่างท่านผู้ชมเนี่ยลูกโอ้ย ตะโดอยากซีมบ่ คือกินบ่เพราะว่ากินนี่ต้องไปอยู่หอดขุมหัวนอนพุ่นแหละ อือหือ มา ไข่ มามาหยอดน้ำปลาให้แม่ หยอดเส้นนี้ก็ได้แม่สิจำ
จำร้ายได้ไม่คลิป
ก็สิหูอยู่ตัวเว้ยน้ำปลามันของเค็มบ่แม่นอันนี้ เออ เอาจำมาลูกบัดนี้นั่งลงยังแต่เหลือขาอยู่เตรียมตัวกับเรียนไปใส่พูนนะเพิ่นฮะ
ว่าจะนอนสิไปเตะบ่
หาแต่ดอกตูม อืม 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 แป้งหนึ่ง
อืมนี่ก็หม้อขนาด
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออพ่อเหรอ เบื้องหลังก็เห็นว่า
ไอ้เรียกอยู่
สิเหลือตีดอกตูม
เรียกว่า
อืม ตรงไหน อืม อืม จำน้อยๆมาเต็ม อืมอืมอืม อืม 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 หวาน หอม เนี่ย อืม ดอกเทาๆ เอาไว้ป่น เพราะว่ามีอีโปมนี่สิป่นสิป่นแต่โดนๆบ่ได้ป่น ฮะ
ใกล้ๆสิเป็นโรคเรา
อืม แล้วไปให้พ่อใหญ่โดยซิมก่อน อืม ดิ่งโต๊ะขาอืม เหนียวนุ่ม ปิดขาก่อน อืม อร่อยอืม ได้กินอย่างจำน้ำปลาสมใจ พี่นางก่อน ครับ จำหอยขวดบ่ค่อยเผ็ด ไปไงหึม สูตรนี่อีกล่ะ เอ้า มันลูกผู้ใดห้องให้ไปนำทาง อืมซีมให้ซีม เปล่าปะโอ้ยเอาออกในมีดนี่ ด้ามมีดอะ เลิก เอาซีมดอกตูมเขากินหมดแล้วก็ลูกอืมไว้ถ้าดอกไว้ทานี่ที่หลังนำ จำนะป้า โอ้ย มันจะเป็นเล็บลิ้นยาว
อืม
เออพวกมันจะถือลิ้น
อืม
ของอย่างเนาะ
หวานเสียบ
เออ
หอม
เฮ็ดสด <coughs> ไป โบ โอ้ยซอยจุ ยังหลายเติบอยู่จงไปปนใส่อีโปม ก็สิปนค่อยๆดอกให้เจ้าบ่ได้ยิน ไม่ละนะลูกพริกพริกปีน เอายกออกก่อนโจมออกก่อน โจมออกจากเต้าหนึ่งก่อน กามาให้เบิ่งซื่อๆได้พ่อใหญ่หึม
อืมครับ
<laughs> ไอ้ยายแหนนเราไปป่นจีแล้ว แล้วจะคอยเอาตัวใหม่ ดอกหนึ่งกับป่นกินบ่เบิดดอกคนเฒ่า
อืมรู้แล้ว
แม่น
เรื่องพอดี
อุ้ยถือใจเพิ่นพูน
อืม
ทางได้กินแบบนี้บ่เคยได้กินง่ายเลยได้บ่บ่ได้กินแต่แต่เกิดมาก็บ่เคยได้กินซื่อๆ <laughs> มันก็มีแต่ปนพูนถือใจเพิ่นคัก
พี่
อย่าตูดทิมแหงหาเป็น
บ่มองมันใหม่อะ
หืม มองได้สิใหม่
เป็นอย่างก็ ก็ไม่กินแหละ
โอ้ย
ความจี อ่าแซ่บ
สุปี้สุสุปี้นี่นั่นก็ได้กินแต่ขาน้อยๆดอกน้อยๆน้อยๆให้ซิมบ่หารให้ซิมหลาย
อืม เออ
สรุป
สรุปอร่อยดี
<laughs> โอ้ โหลิ้นยาวคาบ่า
ใช่อร่อยดี
เนาะแซ่บเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแยะดอกนี่ น้ำหวาน
กำลังจะออกไปตอนทำไรเสร็จยังเตรียมตัวออกไปเตะหน่อย
อืม
ได้นอนเต็มที่แล้วเนี่ยน่าจะมี
จะมา